ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็มาอยู่กับผมนะครับรายการดีเล็กยังนะครับ และอยู่กับผมนะครับ Deen นะครับ ก็วันนี้มาอยู่ในเกมเศรษฐีนะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวอีเวนต์วันที่ 5 พฤษภาคม 59 นะครับ ก็เป็นอีเวนต์ตัวละครลูกเต๋าและก็จี้นะครับ มาทั้ง 3 อีเวนต์ด้วย เราจะไปดูทางฝั่งของตัวละครนะครับ ตัวละคร 3 ตัว จะเพิ่มมาใหม่นะครับ นั่นก็คือ1อะไรนะชื่ออะไรเลย ผู้สาว คาทรีนานะครับ ก็ความสามารถก็ 40% สร้างแลนด์มาร์ค ทันทีเมื่อถึงจุดสตาร์ทนะครับ แล้วก็จี้ก็ เมื่อสร้างแลนด์มาร์คมีโอกาส 68% ค่าผ่านทางเพิ่ม 2 เท่านะครับ ผู้สาวคาทรีนานะครับ ก็โอกาส 65% สร้างแลนด์มาร์คทันทีเหมือนกับคาทรีนาเมื่อกี้นะครับ แต่เปอร์เซ็นต์มันจะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็จะมี ผู้สาวคาทรีนาที่ถูกปลุกด้วยนะครับ แต่มันจะมีโอกาส 80% สร้างแลนด์มาร์คทันทีเมื่อถึงจุดสตาร์ท แต่หลังตาที่ 6 จะเป็น 100% เลยนะครับ วิธีหาเจ้านี่ก็คือ เราต้อง ได้การ์ดคาทรีนานะครับ S ธรรมดานะครับ แล้วก็ต้องมารวมกับ S ธรรมดาตัวไหนก็ได้ ก็จะได้คาทรีนา S บวกนะครับ แล้วก็ ต้องพามาแลกในอีเวนต์นะครับนี่ครับ แล้วก็ต้องมีนี่ครับการ์ดนกสีฟ้านะครับ ซึ่งต้องสุ่มในแพ็กการ์ดพรีเมียมนะครับ นี่ครับ แล้วแต่เราจะเอาตัวไหนนะครับ ส่วนมาดูทางด้านลูกเต๋านะครับ ก็มันจะเป็นลูกเต๋าดอกไม้นะครับ นี่นะครับ ก็ 450 เพชรนะครับ ก็ถ้าซื้อก็จะได้ จี้คลาส S มาด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าซื้อลูกเต๋านี่ก็ ไม่รู้ได้เพชรหรือเปล่านะครับ แต่น่าจะได้นะครับ ส่วนมาดูทางฝั่งกี้นะครับ จี้นะก็คือ อะไรเขาเรียก อาหารเทศกาลพลุนะครับ ชื่อนี่หรือเปล่าเอามา ก็ความสามารถคือเมื่อตกยังโอลิมปิก โอกาส 80% ค่าผ่านทางจะเพิ่มเป็น 2 เท่า เป็นระยะเวลา 3 ตานะครับ ก็ถามว่าหาจากไหนนะครับ ที่ก็ต้องรวมนะครับ จาก A ธรรม A บวก 7 ต้องมารวมกับ A อีก 1 บวก 7 นะครับ แล้วก็จะได้ A บวก แล้วก็เอา A บวกมารวมอีก ก็จะได้ S นะครับ ก็วันนี้ ผมมีการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ